แต่ระวังนะลูก
ทำไมแม่
เรียกว่าคุณป้าเอ้ยคุณพี่ คุณพี่คนนี้เขามีแฟนอายุเด็กกว่ากี่ปี
31 ปีกรุบกริบกินเด็กนั่นเป็นอมตะเด็กที่กินผู้ใหญ่ก็จะเป็นนิรันดร์ค่ะ
โห
อยู่ตรง
เด็กคุณอายุเท่าไหร่
27 เอ้ย8 28 28ครับ
28แฟนเขาอะอายุห่างจากเขาอะ31 ปี
ปีนี้แฟนเป็นหนุ่มแล้วปีนี้คบมาปีที่6ที่7แล้วแฟนอายุ24แล้วคบ
ตัดภาพไปที่หน้าเด่นคุณคืองงจริงใช่ไหมฮะ
ไม่มันเยอะมากๆเลย ไม่ใช่ว่าไม่ได้ว่าแต่อิจฉา
ทำไมอิจฉาอยากมีแฟนแก่เหรอ
งั้นอยากมีแฟนเด็กเหมือนพี่มดดำนี่แหละครับ
โอ้ย
เอาสิ
เฮ้ยพี่โนตไม่กินเด็กแล้วเดี๋ยวนี้กินกลางคนแล้ว
อะไร
น้องคิดดูเขามีอายุน้องเพิ่ง28แต่คุณป้าเอ้ยคุณพี่คนเนี้ย
ยังไงแม่
แม่หนูอายุเท่าไหร่ลูก
โอ้แม่ผม65แล้วครับ
มากกว่าคุณ
เป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่แต่ผิดกับเขาเวลาแม่แฟนเจอคุณทำยังไง
ใช่
ก็ไหว้นะเขาก็เรียกเราว่าพี่เอ
หมายถึงว่าแม่แฟนเธอเจอแม่แฟนเธอไหว้เหรอ
สวัสดีใช่แล้วมันเรื่องปกติ
แม่ไหว้สะใภ้เหรอ
ใช่แม่ว่าสะใภ้สะใภ้ก็ไหว้ต่อ ไปเที่ยวด้วยกันก็น่ารักแม่แฟนปีที่47
แล้ว
55ปีนี้
โอ้
เพราะแฟนตั้งแต่อายุ18ตอนนี้แฟน24แล้วเมื่อก่อนไอดังคุกคุกตอนนี้ไม่คุกแล้ว
ตอนนี้อาจจะมีลูกกันไหมครับคิดว่า
มีไม่ได้แล้วประจำเดือนหมดแล้ว
อ้าว